สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ รอบเย็นนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อสององค์ไปแล้วจะส่งฟรีนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ไปอย่าให้เสียเวลาไปกันไวๆเลยนะครับ ไปกันไวๆเลย อย่าให้เสียเวลาเลยนะครับ กับองค์ที่หนึ่งนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่ง โอ้ยเหนื่อยต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ เป็นนางพญานะครับอ่านี่นะครับ พิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่สามจะเป็นพระอุปคุตนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ พระอุปคุตนะครับ นี่องค์ที่สามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ เป็นบางขุนพรหมพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุเก่านะครับ บางขุนพรหมพิมพ์สังคติไม่มีหู องค์ที่ห้านะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมตาพระอินทร์นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมตาพระอินทร์นะครับ ต่อไปครับ องค์ที่หก หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ พระปิดตาเนื้อทองแดงนะครับเก่าๆนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับ องค์ที่เก้านะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าแล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบนะครับ หลวงพ่อเงินขาโต๊ะอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ปิดตาสายใต้เนื้อทองแดง ต่อไปครับ องค์ที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ เขียนว่าหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ จอบใหญ่นะครับ สิบสอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบสามก็จะเป็นบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ กรุเก่านะครับ นี่นะครับ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ ไอ้เจดีย์ใหญ่นะครับ กรุเก่า ต่อไปครับ องค์ที่สิบสี่ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ ต่อไปครับ สิบห้า หลวงพ่อเงินขี้ตานะครับ หลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับ สิบห้านะครับ หลวงพ่อเงินขี้ตาสามชาย ต่อไปครับ สิบหกนะครับ สิบหกเอาเป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับจอบเล็กนะครับสิบหกนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเจ็ดก็หลวงปู่เผือกขุดสะเล็กนะครับหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะเล็กนะครับสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับสิบแปดก็นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับสิบแปดนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่ ต่อไปครับสิบเก้าก็จะเป็นสมเด็จข้างอุหลวงปู่ภูนะครับสมเด็จข้างอุหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับเป็นพระรอดนะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทใครซื้อสององค์นะครับส่งให้ฟรีนะครับไม่บวก ไม่บวกนะครับใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับอ่าอันนี้จะเป็นสมเด็จสีชมพูนะครับสมเด็จวังหน้านะครับ นี่นะครับสีชมพูสายลุงนะครับสมเด็จสายลุงวังหน้านะครับสิบยี่สิบเอ็ด ต่อไปยี่สิบสองก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังเกตเกตบัวตูมลงรักนะครับแต่เป็นพิมพ์หนานะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จหนาๆนะครับยี่สิบสอง ต่อไปครับยี่สิบสามก็จะเป็นขุนแผนทรงพลใหญ่เนื้อดินนะครับยี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสี่นะครับปิดตาสายใต้เนื้อทองแดงเช่นกันนะครับนี่นะครับยี่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบห้าก็เป็นปิดตาสายใต้เช่นกันนะครับนี่นะครับปิดตาสายใต้นะครับ ต่อไปครับยี่สิบหกก็หลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับยี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สมเด็จกับหลวงพ่อเงินเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จแตกลายงาสวยๆนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดจะเป็นพระชัยนะครับนี่พระชัยวัดไม่รู้ที่นะครับยี่สิบแปดนะครับหล่อโบราณนะครับ องค์ต่อไปครับยี่สิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดท่าตะโกนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่กันต่อนะครับนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เอ้ย บางขุนพรหมอะวัดระฆังเนาะอ่านี่นะครับดูเอานะครับ ต่อไปครับสามสิบเอ็ดก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับสภาพสึกแล้วนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับจังหวัดพิจิตร ต่อไปนะครับสามสองปิดตาสำริดนะครับนี่นะครับสามสองปิดตาสำริดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสามก็จะเป็นสมเด็จนะครับด้านหลังเป็นพญานาคนะครับนี่สมเด็จด้านหลังเป็นพญานาคนะครับ องค์ต่อไปครับสามสิบสี่นะครับก็จะเป็นนางพญาพิมพ์เทวดาครับผม นี่นะครับนางพญาพิมพ์เทวดา ต่อไปครับสามสิบห้าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งนะครับ วัดชนแดนนะครับรุ่นแรกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบหกก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ จอบใหญ่พ่อเงินวัดบางคลาน องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ สามสิบเจ็ดแล้วครับ ต่อไปครับ สามสิบแปดก็จะเป็น อ่ากุ วัดกัลยานะครับ สามสิบแปดนะครับ จะเป็นกุวัดกัลยานะครับ ต่อไปครับ สามสิบเก้าก็จะเป็นบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เจดีนะครับ บางขุนพรหมกรุเก่าพิมพ์เจดีนะครับ นี่นะครับ สามสิบเก้านะครับ ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเท่านะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบองค์ละหนึ่งร้อยนะครับ ใครซื้อสององค์ส่งฟรี ใครซื้อองค์เดียวนะครับ ขอค่าส่งห้าสิบบาท ต่อไปนะครับ สี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ต่อไปนะครับ สี่สิบสองก็จะเป็นขี้ตาห้าชายนะครับ สี่สิบสองนะครับ หลวงพ่อเงินขี้ตาห้าชายนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ สี่สิบสามนะครับ พระรอดนะครับ พิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ สี่สิบสามนะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสี่ก็จะเป็นวัดเกตนะครับ นี่นะครับ โอ้โห พิมพ์นักกล้ามนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สี่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ สี่สิบห้า ชินราชใบเสมานะครับ เนื้อดินนะครับ นี่นะครับ สี่สิบห้านะครับ ชินราชใบเสมาเนื้อดิน ต่อไปครับ สี่สิบหก ก็จะเป็นหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะใหญ่นะครับ หลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะใหญ่นะครับ สี่สิบหก ต่อไปครับ สี่สิบเจ็ดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพระคล้ายๆหลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับ สี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับ สี่สิบแปด ขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ นี่ไอ้ห้าชายใหญ่นะครับ สี่สิบแปดนะครับ หลวงพ่อเงินขี้ตาห้าชายใหญ่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเก้า หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ อี พี นี้นะครับ สมเด็จกับหลวงพ่อเงินเยอะนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบนะครับ องค์ที่ห้าสิบ เอาเกตบัวตูมดีกว่านะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับ วัดระฆังเกตบัวตูมนะครับ ต่อไปครับ ห้าสิบเอ็ดนะครับ ไปกันต่อเนื่องไวๆนะครับ นี่นะครับ เป็นพระสายใต้นะครับ นี่ห้าสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระสายใต้นะครับ ต่อไปครับ ห้าสิบสอง หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสีดำนะครับ โอ้ไม่เคยเห็นนะครับ นี่นะครับ ห้าสิบสองนะครับ ต่อไปครับ ห้าสิบสาม กิ่งราชการนะครับ นี่นะครับ ห้าสิบสาม เป็นพระกิ่งราชการ องค์ต่อไปครับห้าสิบสี่นะครับบางขุนพรหมน่าจะเป็นพิมพ์ปกโพนะครับกรุเก่านะครับบางขุนพรหมพิมพ์ปกโพกรุเก่านะครับห้าสิบสี่แล้วนะครับ ต่อไปครับห้าสิบห้า อ่าพระรอดนะครับพระรอดอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับห้าสิบห้านะครับพระรอดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบหกก็เป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับเนื้อทูโทนนะครับโอ้สวยมากนะครับเนื้อทูโทนนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก ต่อไปครับห้าสิบเจ็ดนะครับหลวงพ่อเงินนะครับขี้ตาสามชายนะครับเนื้อมันๆนะครับนี่นะครับห้าสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบแปดปิดตาสำริดนะครับนี่นะครับ นี่ปิดตาเนื้อสำริดนะครับห้าสิบแปดนะครับ ต่อไปครับห้าสิบเก้าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับห้าสิบเก้าแล้วนะครับ ต่อไปครับองค์ที่หกสิบอ่าเป็นสมเด็จพายคู่นะครับกุวัดกัลยานะครับนี่นะครับสมเด็จคู่นะครับกุวัดวัดกัลยาองค์นี้องค์ที่หกสิบ ต่อไปครับหกสิบเอ็ดก็จะเป็นสมเด็จไม่รู้ที่นะครับเป็นเนื้อชานมากนะครับนี่นะครับสมเด็จเป็นเนื้อชานมากไม่รู้ที่นะครับหกสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับหกสิบสองก็จะเป็นสมเด็จสายลุงนะครับวังหน้านะครับนี่สมเด็จสายลุงนะครับวังหน้านะครับนี่นะครับสมเด็จมีเม็ดนะครับ ต่อไปครับหกสิบสามปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับไม่ทราบที่ครับผมนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบสี่ก็เป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ นี่นะครับนางพญาสังคตินะครับกุวัดนางหกสิบสี่ ดูไปด้วยนะครับจดหมายเลขแล้วก็แคปไว้นะครับโทรมาทักมาบอกหมายเลขด้วยนะครับไม่งั้นหาตายเลย นะครับอ่าอันนี้หกสิบห้านะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ต่อไปนะครับหกสิบหกก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเท่านะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปครับหกสิบเจ็ดก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงนะครับนี่นะครับหกสิบเจ็ดนะครับพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงนะครับ องค์ต่อไปนะครับหกสิบแปดเกตบัวตูมต่อนะครับนี่วัดระฆังเกตบัวตูมนะครับหกสิบแปดนะครับ ต่อไปครับหกสิบเก้าเป็นพระชัยเช่นกันนะครับนี่นะครับพระชัยราชการนะครับนี่เนื้อออกสำริดเลยนะครับ ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบครับผม ต่อไปครับเจ็ดสิบเอ็ดครับ เจ็ดสิบเอ็ดเอาเป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับนี่นะครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสองอันนี้ก็จะเป็นฤาษีสายใต้ครับผม นี่นะครับเจ็ดสิบสองนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบสามนะครับก็จะเป็น อะไรเนี่ยวัดระฆังนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสี่ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมครับผมนี่ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดสิบห้าก็จะเป็นบางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์สังคติมีหูนะครับนี่กุเก่าพิมพ์สังคติมีหูนะครับ เจ็ดสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบหกก็คีตาสามชายครับนี่นะครับ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่นะครับเจ็ดสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดก็เป็นคุดนะครับนี่คุดนะครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับเต่านะครับเต่าหลวงพ่อเงินเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับเต่าหลวงพ่อเงินนะครับเจ็ดสิบแปดนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบเก้านะครับเป็นพระชัยราชการเช่นกันนะครับนี่พระชัยราชการนะครับเจ็ดสิบเก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบนะครับเป็นพระปิดตาสำริดนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับโปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าปีใหม่นะครับ อ่าต่อไปครับแปดสิบเอ็ดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพ่อซื้ออะไรมา แปดสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับแปดสิบสองนะครับไอ้พระสายใต้เช่นกันนะครับนี่นะครับแปดสิบสองนะครับ ต่อไปครับแปดสิบสามหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่เนื้อจะจัดเลยนะครับแปดสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบสี่นะครับอ่าสังคติไม่มีหูบางขุนพรหมกุเก่าเช่นกันนะครับ แปดสิบสี่นะครับ ต่อไปครับแปดสิบห้าเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะครับผมนี่นะครับแปดสิบห้าสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะ ต่อไปครับแปดสิบหกก็จะเป็นสมเด็จนะครับหนาๆนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หนาๆนะครับลงรักปิดทองนะครับแปดสิบหกแล้วนะครับ ต่อไปครับแปดสิบเจ็ดก็จะเป็นขุดสะเล็กนะครับนี่แปดสิบเจ็ดหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะเล็ก ต่อไปครับแปดสิบแปดครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ต่อเลยนี่นะครับแปดสิบแปด ต่อไปครับแปดสิบเก้านะครับขี้ตาสามชายนะครับขี้ตาสามชายใหญ่นะครับนี่แปดสิบเก้านะครับ ต่อไปครับเก้าสิบนะครับอ่าเก้าสิบเป็นจอบเล็กนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานต่อนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบ ต่อไปครับเก้าสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อชินตะกั่วขึ้นสนิมแล้วนะครับนี่นะครับเจ็ดสิบเอ้ยเก้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับเก้าสิบสองนางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับผมนี่นะครับเก้าสิบสองนะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง ต่อไปครับเก้าสิบสามนะครับอ่าปิดตาต่อแล้วกันนะครับสายใต้นะครับเก้าสิบสาม ต่อไปครับเก้าสิบสี่อ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเก้าสิบสี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ ต่อไปครับเก้าสิบห้าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับตาพระอินทร์อีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับเก้าสิบห้านะครับ ต่อไปครับเก้าสิบหกก็หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับเก้าสิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเจ็ดก็นางพญาพิมพ์เทวดาครับผมนี่ เก้าสิบเจ็ดองค์ต่อไปครับเก้าสิบแปดเป็นบางขุนพรหมอกคุดกุเก่านะครับเก้าสิบแปดนะครับนี่หลังมีพลอยด้วย องค์ต่อไปครับเก้าสิบเก้านะครับพระรอดนะครับนี่พระรอดสีเทานะครับสวยงามมากๆนะครับพระรอดสีเทานะครับเก้าสิบเก้านะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยนะครับ จะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับไม่มีกระหนกข้างนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับสนใจทักมาเลยนะครับใครซื้อสององค์นะครับส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับช่วง โปรโมชั่นปีใหม่ฝากติดตามไว้นะครับ อ่าต่อไปหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับสมเด็จไซเกอร์นะครับกุวัดกัลยานะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง ต่อไปครับหนึ่งร้อยสองก็จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยสองนะครับพระลีลาเม็ดขนุนพิมพ์เล็กนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสามก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเช่นกันนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยสามนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสี่ปิดตานะครับปิดตาสายใต้ทองแดงเถื่อนนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยสี่นะครับ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยห้านะครับเป็นพิมพ์เส้นได้บางขุนพรหมกรุเก่าพิมพ์เส้นได้นะครับหนึ่งร้อยห้านะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยหกก็จะเป็นเข่าบ่วงวัดเกตนะครับพิมพ์เข่าบ่วงนะครับหนึ่งร้อยหกนะครับเป็นวัดเกตพิมพ์เข่าบ่วง ต่อไปครับหนึ่งร้อยเจ็ดก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักนะครับนี่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยแปดหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับหนึ่งร้อยแปดหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยเก้านะครับอ่าปิดตาปิดตาสายใต้อีกเช่นกันนะครับ นี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยสิบนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับหนึ่งร้อยสิบวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็จะเป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับนางพญาพิมพ์สังคติหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบสองวัดเกตพิมพ์หกชั้นแขนกลมนะครับ หนึ่งร้อยสิบสองนะครับวัดเกตพิมพ์หกชั้นแขนกลมนะครับ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบสามก็จะเป็นพิมพ์เส้นได้กุเก่านะครับนี่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับอ่าบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์อกคุดกรุใหม่นะครับบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดกรุใหม่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบห้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินเกตกระดีขึ้นเลยนะครับพิมพ์นิยมนะครับหนึ่งร้อยสิบห้านะครับนี่นะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบหกก็บางขุนพรหมพิมพ์เจดีกุใหม่นะครับนี่นะครับกรุใหม่บางขุนพรหมพิมพ์เจดีกุใหม่นะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่าวัดเกตนะครับวัดเกตหกชั้นนะครับวัดเกตพิมพ์หกชั้นอีกหนึ่งองค์นะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าปิดตานะครับนี่ปิดตาเนื้อสำริดเก่าๆนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่านี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับกุบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เจดีใหญ่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าหลวงพ่อเงินหน้าแก่นะครับพิมพ์นิยมหน้าแก่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองอ่านางพญาพิมพ์สังคตินะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับปิดตาสำริดนะครับนี่นะครับปิดตาสำริดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะเป็นนะครับ บางขุนพรหมนะกรุเก่านะครับพิมพ์เจพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปครับร้อยยี่สิบหกก็จะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดกุเก่าเช่นกันนะครับนี่นะครับ อ่าต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหมดแล้วนะครับองค์ละร้อยเดียวนะครับมา ฝากติดตามนะครับ ใกล้ๆปีใหม่มีให้อีกนะครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจรีบทักรีบทายรีบทักรีบทักไลน์มาเลยนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับสวัสดีครับ